สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่อู่วันชัยการช่างนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม บรรยากาศนะครับที่อู่นะครับ นี่ครับ จะพาไปชมบรรยากาศ ช่างทำงานนะครับ มีรถต่อ มากมายนะครับ หลากหลายลักษณะการใช้งาน นี่ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบ คันนี้อยู่ Isuzu FR นี่ครับ เดี๋ยวมาชม คันนี้นะครับเป็น Isuzu FR เหมือนกันนะครับ สเปคคันนี้ก็จะเป็น แผงข้าง เป็นคอกเหล็กนะครับ พื้นเลสนะครับ แผงหน้าเลส เสา3ต้น นะครับ สเปคคันนี้ความยาว5เมตร60นะครับ คันนี้ยาวอยู่5เมตร60ก็เหลือใส่ กันชนยื่นนะครับ ทางอู่ก็จะ กำลังจะเลี่ยม เลสตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นเสา3ต้น บรรยากาศช่างทำงาน ทางอู่ก็หุ้มถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ ถังน้ำมันก็เป็น เอาลายเกล็ดปลาหุ้มใส่ นะครับ ช่างกำลังใส่ ยางบังฝุ่น อันนี้กี่เซนนะพี่
อะไรครับ
กี่เซน
70
70ดูใหญ่จังเนาะ หรือมันอันหนานะ ที่แรกนึกว่า80
80ใหญ่กว่านี้
อ๋
80ใส่พวก10 ล้อ
อ อ๋อคือที่กองอยู่นั้นก็คือมี2ขนาดใช่ไหมพี่ อันนี้ก็ กำลังจะอันนี้คือที่อยู่บนกันชนใช่ไหมครับ กำลังจะทำกันชนยื่น นี่ครับ กันชน ยื่นนะครับเป็นกันชน210 Isuzu 210นะครับ ตียื่นแล้วครับ น่าจะเป็นของคันนี้คันสีดำ เพราะว่าจะเอาชุบแต่บนนะครับอันล่างแรปสี นี่ก็จะเป็นขากระจกที่ถอดออกนะครับถอดออกจากรถ แต่ละคัน กันชนนี่ก็ จะเป็นกันชน จิก้า นะครับ แล้วก็กันชน FRR สียื่นนะครับ แล้วก็จะเป็นชุด อะไร ที่มาเลี่ยมหุ้ม พร้อมประกอบนะครับ แล้วก็เป็นหุ้มกอง แล้วก็เป็นหุ้มหมวก ผมก็แลบหมวกนะครับเป็นลายเกล็ดปลา จะพามาชม คันนี้นะครับเป็น รถหมูนะครับ ในพิชาตินะครับ มือได้รับบาดเจ็บนะครับยังมาทำงานนะครับ เชื่อมได้ไหมพี่ มือเจ็บนี่เชื่อมได้ อ๋อนี่ก็คือท้ายลิฟต์จะใส่ลิฟต์ใช่ไหมพี่
ใส่ลิฟต์
อ๋อนี่ก็คือท้ายของรถหมูนะครับ นี่สแตนเลสทั้งคันเลยนะครับ ก็จะเป็นกรง สองชั้น ชั้นละสองห้อง ยาวๆ นี่ครับ สองชั้นนะครับ ส่วนคันนี้กำลัง ประกอบ ชิ้นส่วนนะครับทำสีไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ ใส่ ชุดแต่ง นะครับก็จะมีนี่แหละไฟท้าย คันนี้จะออกสี ฟ้าคราม น้ำเงิน มันก็เรียกได้หลายแบบนะ คันนี้เก่าเอามาบิ้วใหม่ ใช่ไหม รถเก่าเอามาบิ้วใหม่ อ๋อนี่มันเป็น NPR ใช่ไหมครับเอ้ย NQR เลยใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
ที่กระจกมองกระจกอยู่ข้างประตูอะพี่
อ๋อรุ่นแรกรุ่นเดียวกันกับของผมเลยนะ
ที่กระจกอยู่ข้างประตูอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็แปลงกระจกด้วยใช่ไหมครับ
ก็ไปอยู่นะ
<laughs> นี่ครับกำลัง ช่างกำลังใส่ พอดีปกติรุ่นนี้นะครับกระจกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ประตู เป็นรุ่นแรกของหัวนี้เลยนะ นี่ครับกำลังแปลง ใส่ขาจับกระจกนะครับ สุดยอดช่างฝีมือนะครับประจำอู่วันชัย เดี๋ยวผมพาเดินไปดู คันจีก้านะครับ อันนี้ก็เป็น FYH 360นะครับแปลงหน้านะครับแปลงหน้าเป็นจีก้าสเปคคันนี้ก็เป็นรถวัว นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่จากศูนย์ใหม่กิ๊กๆนะครับ อันนี้แปลงหน้าเสร็จก็น่าจะจบ นะครับ เพราะทุกอย่างก็ใส่ ครบหมดแล้ว ครอบดุม ดูท้าย สวยงาม อันนี้ก็น่าจะเป็นหางของตัวนี้เลย นะครับสีเดียวกันเลย ที่นี่ต่อรถวัวเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถวัวบรรทุกวัวนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ยางบังฝุ่น อย่างหนาเลยนะครับ ขอบคุณ สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เป็นรถของพี่อ้อนะครับพี่อ้อ ราชบุรี อันนี้ช่างกำลังขึ้น คันนี้ก็เป็นพื้นเลสนะครับสเปคเสา3ต้น ช่างกำลังเชื่อม <laughs> อันนี้เป็นเสาเหล็กนะครับพื้นก็จะเป็นสแตนเลส แผงหน้าก็เป็นเลสนะครับแต่ว่าช่วงกระบะนี้ก็จะเป็นเหล็ก ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นฝาท้าย ของอันนี้เลย อันนี้เป็นเจ้าของอู่นะครับเสี่ยเบนซ์ <laughs> ครับช่างกำลังเชื่อม สุดยอดนะครับ ส่วนตัวผมชอบสเปคแบบนี้นะ ผมว่ามันแข็งแรงดีนะผมว่า แบบเนี้ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรถของพี่อ้อ นะครับ เพิ่งเข้าอู่มาเมื่อวันที่7นะครับวันนี้วันที่28 27 28นะครับ ผ่านมาประมาณ20วันนะครับ ประมาณ20วัน นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเกือบเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน อันนี้อะไรของอันไหนไม่รู้นะครับ ก็รวมๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวอีกคลิปนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้น ก็คลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่ง นะครับสวัสดีครับ